เปิดขุมทรัพย์นะครับทุกคน วันนี้เราจะมา preview unbox unbox เหยื่อนะครับผม นี่คือขุมทรัพย์เรานะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีนะครับผม วันนี้เราจะมา unbox เจ้าสองตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น <laughs> อ่ะเหยื่อที่ได้มานานแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยจะ unbox สักทีนะครับผม เฮ้ยในในกล้องทำไมมันเห็นตัวนี้เป็นสีเทาอ่ะทุกคน จริงๆตัวนี้ไม่ใช่สีเทาทุกคน ตัวนี้สีเขียวนะครับ อ่า แต่ในกล้องพี่ออมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเห็นเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ เพิ่งจะ
ตัวใหม่ตัวใหม่
สองสองตัวนี้ก็ตัวใหม่เหรอ
ตัวใหม่
อ่าสองตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ ก็จะเอามา unbox กันนะครับสองตัวนี้ไอตัวนี้ก็ตัวใหม่แต่ว่าก็แอบแกะมาใช้กันบ้างแล้ว ซึ่งจะมา review เจ้าตัวนี้มาอ่า preview preview มา unbox เจ้าสองตัวนี้ แล้วก็
คันคัน
มีเจ้าคัน คันนี้ที่เราจะมา review กันคันนี้นะครับผม แล้วก็มีอ่ารอกทั้งหมด <laughs> ที่ซื้อมาทั้งเจ้าทารันทูล่าทั้งอ่าที่เราซื้อมากันนะครับผมทุกคน อ่า มาก่อนอื่นเลยเรามาอ่า unbox เจ้าสองตัวนี้อันนี้อันนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้ในกล้องแม่งเห็นเป็นสีเทานะครับ จริง ๆ ไม่ใช่สีเทานะครับผมมาแกะกัน ดึงไม่ออกเลยทุกคน โบบะไหมทุกคนโบบะไหมโบบะ เออ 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 ออกมาแล้วครับผม นี่นะครับ ก็รอบๆตัวก็ จะเป็นสีเขียวนะครับผมลายจุดหน่อยเหมือนเหมือนเอาสีมาแบบมาทำแบบนี้ใครใครเคยทำบ้าง จริงๆไม่เป็นสีเขียวนะรอบตัวก็มีตะขอนะครับผมปกตินะครับ มี
ตะกัว
อันนี้อันนี้เรียกอะไรนะ
ผู้
ผู้นะครับ มีอ่า อันนี้ที่ปากเขาเรียกอะไรนะ
ที่ไว้คล้องกับ
เออที่เอาไว้คล้องกับอ่า
เออประตูประตู
เอาเอาไว้คล้องกับคันนะครับผมเอาไว้คล้องกับสายที่คันนะครับ
มันออกมาแล้ว
ความรู้สึก ธรรมดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองแกะออกมากันนะแกะแกะอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ อืมอืมอืมแกะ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 ไม่ได้แกะไม่ได้พังนะ
ไงวะ
แกะไม่ได้พังนะเว้ย อะไรแค่นี้เลยมันต้องแกะแล้วมันแกะไม่ได้นะ
อ๋อก็คือแกะไม่ได้เอามา เดี๋ยวจะ preview ต่อ
ตาลูก
นะครับ ก็คืออันนี้แกะไม่ได้แล้วคือใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือมันจะแกะไม่ได้แล้วนะครับ มีตาเขานะครับผมตาเขาก็แบบเป็น คล้ายๆกับพลาสติกนะครับโอเคนะครับผมสำหรับเจ้ากบอ่านี่นะครับผม
กบผู้
Understand Fishing นะครับ Understand Fishing หรือเรียกกันว่ากบผู้นะครับ พี่ออมขอเรียกเจ้าตัวนี้ว่ากบผู้ก็แล้วกันนะครับของแบรนด์ Understand Fishing นะครับก็อ่าไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มามาเรามา unbox ตัวนี้ต่อนะครับผมบูบ้าไหมบูบ้าไหมทุกคน เออ เออเออ เออโอ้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 
อืมโบบะนี่คือโบบะ
<laughs>
<laughs> คอมือโบบะแล้ว
เยาะเย้ยเยาะเย้ยโอ้โหทุกคน มีลิ้นด้วยนะ เขามีลิ้นด้วยนะครับ รอบตัวก็จะมีตะขอนะครับผม มีตะขอนะฮะ ตะขอสองตะขอนะครับผมตะขอมีตะขอตรงตูดเขาแล้วก็มีตะขอตรงท้องเขานะครับ อ่าส่วนรอบตัวก็เป็นสีแบบสีเงาๆนะครับสีเทาๆแดงๆนะรู้สึกเหมือนกาตาร์แอร์เวย์เลยนะครับ <laughs> แล้วก็มีเจ้าอันนี้นะครับผม ที่เอาไว้คล้องกับสายตรงคันนะครับอ่า อันนี้คือความรู้สึกปกติอ่ะใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับผม อ่า ทั้งสองตัวขอใส่กลับเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา review ความรู้สึก หลังการใช้อ่า เข้าไปสิ มันไม่ไม่ยอมเข้าทุกคน เอาให้เข้านะครับ โอเคครับผมเข้าแล้ว
เอาเอาเอาออกเลยเอาออกเลย
มา ส่วนความรู้สึกหลังการใช้เจ้าตัวนี้นะครับผม ก็ไม่ต่างอะไรจากเจ้าตัวนี้มาก เลยนะครับไม่ไม่ต่างอะไรจากเจ้าอ่า ยู เอส เอ เลยนะครับผมก็คือปกติเลยเหมือนเหยื่อทั่วไปเลยนะครับ อ่ามันลงน้ำก็คือมันจะมันก็ไม่ได้จะเปลี่ยนสีอะไรนะครับผมมันไม่ได้เหมือนเจ้า ยู เอส เอ นะครับเจ้า ยู เอส เอ คือลงน้ำแล้วจะเปลี่ยนสีใช่ไหมที่เราเคยอ่า review กันไปนะครับอืมส่วนเจ้าตัวนี้ก็ลงน้ำก็ความรู้สึกคือเหมือนกันเลยอะเหมือนกับเจ้าอ่ะ ยู เอส เอ ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าแค่มันจะไม่ ไม่มันสีมันจะไม่เปลี่ยนเฉยๆนะครับผมอืมความรู้สึกคือเหมือนกันเลยนะครับอืมก็เหมือนเหยื่อทั่วไปปกติทั่วไปนะครับผมอ่ะ โอเคหลบไปนะครับมา review รอกที่พี่ออมเคยใช้กันนะครับผมก็จะมีรอกตัวนี้นะครับซึ่งพี่ออมรู้สึกว่าเป็นรอกเบสที่ค่อนข้างจะนุ่มเหมือนกัน นะครับอืม พี่ออมใช้เจ้าเนี่ยไป ตกมานะครับผมคือมันแบบมันกดเงี้ย แบบเนี้ย เนี่ย คือมันใส่กับคันแล้วอ่ะมันตีแล้วมันฟู่ยากมากนะครับผมเจ้าตัวเนี้ยเพราะว่าอ่ะเราก็ปรับตรงนี้เพื่อที่จะให้อ่ะ อะไรนะเพื่อที่จะให้เอ่อมันหย่อนแบบช้าลงหรือเร็วลงเราก็ปรับตรงนี้นะครับผมอ่ะเวลาเวลาหมุนเนี่ยมันแบบมันลื่นนะครับมัน smooth นะครับผมอืมมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ แข็งทื่อหรืออะไรแล้วกดตรงนี้ก็แบบเออปกติสบายสบายนะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยที่พี่ออมใช้มาคือมันมันฟู่ยากมากนะเท่าที่พี่ออมตีมาฟู่ประมาณสองครั้งนะครับแต่ฟู่ทีคือฟู่หนักมากนะครับผม <laughs> เออนะฟู่ประมาณสองครั้งนะครับผมพี่ออมอ่า ใช้เจ้าตัวนี้มานะครับผมก็
ยี่ห้อ เอส เอส
อ่ายี่ห้อ เอส เอส นะครับ ซึ่งก็ รวมๆแล้วถือว่าดีมากเลยครับผมคือมัน
ของจีน
มันแบบมันถึงจะเป็นมันของมันของจีนนะเออแต่ว่ามันดีอ่ะคือมันมันเรียบอ่ะทุกคน
สวยสวย
อืม มันเรียบเรียบมันแบบมันแบบลื่นนะทุกคนมันแบบมันลื่น มันสไลเดอร์มัน smooth มากๆเลยครับทุกคนก็ถือว่าความรู้สึกเนี่ยโอเคแต่ส่วนสิ่งที่พี่ที่พี่ออมไม่ชอบในเจ้าตัวนี้ก็คือว่ามันฟู่ยากก็จริงนะครับแต่เวลามันฟู่ทีอ่ะมันฟู่หนักมากทุกคนคือแบบแก้ยากมากนะครับผมพี่ออมต้องยืนดึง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 แบบดึงดึงเนี่ยกว่าจะได้นะครับผมเออก็คือต้องให้คนอื่นมาช่วยแก้ให้นะพี่ออมก็แก้คนเดียวก็ไม่ได้นะครับผมก็จะขึ้นบ้านมาเล่น อาร์ วี นะแต่ว่ายังนั่งแก้ลอกอยู่จนพี่ปื้มต้องมาช่วยแก้นะครับผมพี่ออมก็แก้คนเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลามันฟู่ทีมันฟู่หนักมากแล้วก็เจ้าตรงนี้นะครับผมพี่ออมไม่ชอบตรงที่เขาหมุนเวลาพี่ออมหมุนนิดเดียวอ่ะคือความต่างของความหนืดอ่ะ
เขาเรียกว่าหน่วง ปรับหน่วง
เออหน่วงอ่ะปรับหน่วงของมันอ่ะทุกคนเนี่ยคือความต่างของหน่วงอ่ะมันแบบ
ปรับไม่ดีปรับไม่ดีก็ฟู่
มันเร็วมากอ่ะคือมัน มันปรับเร็วมากอ่ะทุกคนคือหมุนแค่นิดเดียวมันก็ปรับแล้วอ่ะทุกคนคือแบบคือเราก็กะระยะไม่ถูกใช่ไหมคือมันต้องกะระยะให้ถูกถ้าเราจะใช้เจ้าตัวนี้ในการปรับหน่วงปรับหนืดมันนะครับผมเออนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบคร่าวๆในเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่ส่วนเจ้าเหยื่อเนี่ยพี่ออมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบเพราะว่ามันก็คือเหยื่อทั่วไปนะครับผมมัน
ใช้งานก็ใช้
มันไม่ได้พิเศษเหยื่อแบบว่าใช้เป็นเหยื่อของผลิตภัณฑ์ Apple พิเศษอะไรก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมอ่าก็โอเคนะครับสำหรับเจ้าสองตัวนี้นะครับผม
ตัวที่สามต่อไปนะครับเป็นรอกยี่ห้อโคตูชิมะนะครับผม
อู้ดังๆเลย
เป็นเขาเรียกว่าว่ามันหมุนลื่นนะครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับผม
อู้ดังๆเลยอู้ดังๆ
เป็นรอกที่หมุนลื่นนะครับผม อันนี้ผมปรับ เออผมปรับอันนี้ดีกว่ารอกตัวนี้มันก็คุมฟู่ได้ดีอยู่ครับ ดีมาก ตีไกลครับผม เป็นรอกตัวเล็กกระทัดรัดครับผม ฝาเปิดจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะ จะเปิดขึ้นบนนะครับผมหน่วงแม่เหล็ก เหมือนปกติครับ ใช้งานได้ดีครับ ลื่น ไม่มีอะไรผิดปกติครับ แต่ถ้าให้ความใช้งานนะผมให้กับเทียบระหว่างกับตัวนี้นะ ผมขอตัวนี้ดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามัน มันคุมฟู่ได้ดีกว่าครับ ใช้งานแบบเล็กกระทัดรัดครับผม โอเคครับผม
ต่อมาพี่ออมจะมา <laughs> review เจ้า Audi นะ ทุกคนทุกคนจำ Audi ได้ไหม หลายๆคนอ่านว่า Audi นะครับ ทุกคน เอ ยู อ่านว่า O นะครับ ไม่ได้อ่านว่า L เนาะสำหรับฝรั่งจะอ่านว่า Audi นะครับ ไม่อ่านว่า Audi นะทุกคน หลายๆคนบอกอ่านว่า Audi นะ แต่ถ้าจะเรียกว่า Audi ก็ไม่ผิดนะครับผม แต่พี่ออมขอเรียกว่า Audi นะครับ เพราะมันเป็น เอ ยู นะครับผม เอ ยู จะอ่านว่า O นะครับ โอเค พี่ออมจะขอ review เจ้าอ่า Audi ตัวนี้นะครับผมสิ่งที่ชอบก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็คือมัน smooth นะครับ ความ smooth เนี่ยคือจะเป็น อ่า basic ของรอกอะถ้ารอกตัวไหนที่ไม่ smooth ก็คือรอกตัวนั้นจะแบบเป็นรอกที่กากมากเป็นรอกที่แบบต้องแบบไร้คุณภาพ no quality มากๆเลยนะครับผมสำหรับรอกตัวไหนที่เราหมุนแบบนี้แล้วมันไม่ลื่นนะทุกคนเอาไปทิ้งเลยนะมันมันไม่ดีนะครับผมอ่ะอันนี้คือพี่ออมสั่งมาจาก Lazada นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเดี๋ยวพี่ออมขึ้นให้ที่มุมขวานะครับ อ่าโอเคนะครับผม อ่ะ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ชอบเลยนะครับผมก็คือ smooth นะครับแต่ฟู่น้อยฟู่น้อยพี่ออมก็ชอบนะครับผมมันฟู่บ่อยก็จริงนะครับแต่ว่ามันมันฟู่น้อยครับทุกคนมันฟู่น้อยเราแก้ง่ายอ่าใช่ไหม อ่า <laughs> พี่ปื้มก็บอกเออใช่นะครับผมมันฟู่บ่อยแต่มันฟู่น้อยนะครับซึ่งแก้ง่ายนะครับ อ่า แต่สิ่งสิ่งที่ไม่ชอบก็มีอยู่สองอย่างเช่นกันนะครับผมก็คือฟู่บ่อยนะเวลาตีแล้วฟู่บ่อยหลายๆคนพี่ออมคิดว่าก็น่าจะหงุดหงิดเหมือนกันนะครับผมหงุดหงิดมากๆเลยแหละนะตีแล้วฟู่บ่อยก็คือต้องมาแก้หลายๆรอบอ่ะซึ่งถ้าเลือกนะ พี่ออมเลือกฟู่บ่อยว่ะ <laughs> ฟู่เยอะแม่งแก้ยากทุกคน ซึ่งอ่ะถามว่าฟู่บ่อยกับฟู่เยอะอะไรดีกว่ากันอ่า ฟู่เยอะครับผมแต่ขอเออฟู่เยอะนะฟู่บ่อยนะครับผมแต่ฟู่น้อยนะครับฟู่เยอะแต่ว่าฟู่แป๊บเดียวเงี้ยฟู่แบบฟู่น้อย
นี่นะเราแก้ได้
อะไรวะเอาใหม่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 อ่ะ ฟู่น้อย แต่ฟู่บ่อยจะดีกว่าฟู่เยอะ แต่ไม่บ่อยนะครับผมอ่าเข้าใจกันได้นะครับ จ้ะอันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบก็คือมันฟู่บ่อยนะครับมันน่ารำคาญนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับปรับหน่วงก็เหมือนกันนะครับผม ปรับหน่วงก็จะแบบว่า เหมือนกันเลยอ่ะทุกคนเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกับ เอส เอสเมื่อกี้เลยนะครับผม
เปิดเปิดฝาเลย
ก็คือมันจะเร็วไปหน่อยนะครับผมคือเราต้องกะระยะดีๆ นะครับผมอ่าสำหรับการ review เจ้า Audi ก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้าใครอยากจะไปดูเพิ่มเติมก็เดี๋ยวพี่ออมขึ้นไว้ให้อีกรอบก็แล้วกันนะครับผมอ่ะขึ้นขึ้นไว้แล้วนะครับ
ขึ้นอีกแล้ว
ก็คือเจ้า Audi ตัวนี้นะครับผม พี่ออมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมลองไปหาดูกันได้นะครับอืม preview ใช้ทุกอย่างนะครับผมเจ้า Audi ตัวนี้นะพี่ออมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมโอเค ส่วนเจ้ารอก High Speed Tarantula ตัวนี้พี่ออมเคยทำคลิปอ่า review เขาไปแล้วนะครับผมความรู้สึกหลังการใช้นะพี่ออมก็ นะเคย review ไปแล้วนะครับผมพี่ออมกับพี่ปื้มเคย review เจ้า Tarantula ตัวนี้ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ทางฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับอ่าลองไปหาดูกันได้นะครับผม
ต่อเสร็จแล้ว
ต่อไปเป็นเจ้า คันของยี่ห้อ เอส เอส นะครับคันยี่ห้อเดียวกับรอกนี้นะที่พี่ออมเคยเอาไปใช้มานะครับผมความรู้สึกที่ชอบก็คือมันมันเบากว่าคัน spinning อ่ะทุกคนทุกคนเข้าใจคำว่ามันเบากว่าคัน spinning ไหมเออมันเบากว่าคัน spinning นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ชอบนะส่วนตรงนี้ก็หมุนง่ายดีนะครับผมเป็นโฟมนะครับ มันใช้ได้ง่ายมากเลยนะครับคัน เอส เอส ตัวนี้นะครับผมสิ่งที่พี่ออมชอบส่วนสิ่งที่ไม่ชอบก็คือน้ำหนักของเขานะครับผมค่อนข้างที่จะมากนะเมื่อกี้บอกว่าอ่ามันอะไรวะ มันเบากว่าคัน spin ใช่ไหมแต่ว่ามันก็เป็นคัน bait ที่ มันก็ไม่ได้เบากว่ามากอะทุกคนเดี๋ยวเคยเอามากำถือแบบนี้นะความรู้สึกคือมันก็ต่างกันอะแต่ว่ามันต่างกันไม่มากครับทุกคน
แต่คันใหม่อันเนี้ย
อ่าใช่แต่ว่าคันใหม่อันเนี้ยอันเนี้ยคือจะเบากว่านะครับผมอันเนี้ย ส่วนคันอันนี้จะเบากว่านะครับผมซึ่งคันที่เอามาใช้กับรอกทารันทูล่ากันเนี่ยอันเนี้ยคือจะเบากว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมพี่ออมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยจะหนักกว่านะครับผมเออเนาะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็เป็นความรู้สึกคร่าวๆหลังจากใช้ เจ้า เอส เอส นะครับผมส่วนส่วนตัวนี้พี่ออมยังไม่เคยใช้นะแค่ลองยกๆดูเฉยๆนะครับผมเคยใช้แค่เจ้า เอส เอส ตัวนี้นะครับอืม ก็ครับผมความรู้สึกคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า เอส เอส
นี่ครับ
นะครับ
กับรอก
รอก
ทารันทูล่า
ทารันทูล่านะครับผม
เอ็มเอ็กซ์ ห้าร้อย ดูกัน
<laughs> ทารันทูล่า high speed ครับทุกคน ตรงนี้คือที่เดิมที่เราชอบมา review กันนะครับ
เอ้ย นี่ครับเหยื่อก็ smooth ตีน้ำได้ดีเลย
ก็คือเหยื่อที่เรา unbox กันไปเมื่อกี้นะครับผม
ฉีกแหมาสายจริง
เอานะ
ต่อไปออมนะครับผมตี
ก็คือเจ้าตัวเดิมนะครับผมทุกคน ตัวนี้นะฮะ
เจ้าเหยื่อ ยู เอส เอ นะครับ
เจ้าเหยื่อ ยู เอส เอ นะครับผม
ลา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 นิ้ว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 
อ่าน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  แต่หลายคนเห็นพี่ปื้ม review นะครับแต่ก็พี่ออมยังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตีเขาเลยนะครับผมมาขอสักหน่อยแล้วกันนะ
ได้เลือดแล้วครับได้เลือดแล้วครับนิดนึงไม่เป็นไรครับ
คนมานะครับหนึ่ง
ตีแล้วครับผม
สอง
ตั้ม
ไม่ฟูนะทุกคนเนี่ยพี่ออมบอกแล้วว่ามันฟูยากมากนะครับขนาดพี่ออมตีใกล้ยังไม่ฟูเลยทุกคน
ตีสักไม้นึงครับผม จัดไปแบบหวดแรงๆ
ติดติดติด
โอ้ไกลมากครับผม โอเคครับ
โอเคนะครับทุกคนคือก็คือปกติ <laughs> มันก็เหมือนเหยื่อทั่วไปนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้พี่ออมกับพี่ปื้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าพี่ออมจะทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมอ่าก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
สักสองสองชั่วโมงครับอยู่เนี่ย
น่ทุกคนนี่เราหากันมาประมาณสองชั่วโมงนะครับเราก็ได้ปลามาเลี้ยงกันนะครับผม
จะลองเลี้ยงครับผม
อ่าเราจะมาลองเลี้ยงกันนะครับ
พี่ปื้ม ไล่จับปลาตัวนี้สีดำอะซักเกอร์นี่โคตรนาน
เนี่ยตั้งแต่เจ้าซักเกอร์นะครับผมคือโคตรนานคือ แม่งดูดโคตรเหนียวทุกคนทุกทุกถ้าทุกคนรู้จักเจ้าซักเกอร์ดีคือเจ้าซักเกอร์มันจะดูดที่ใครคู่เนาะก็คือตะไคร่น้ำนั่นแหละนะครับผมคือมันดูดตะไคร่น้ำนะครับ
แล้วมันก็เร็วด้วย
แล้วทีนี้มันเร็วมากนะครับผมคือกว่าจะได้เข้ามาคือ คือยากอ่ะ คือเจ้า เจ้าตัวเนี้ยซักเกอร์เนี่ยยากมาก ส่วนปลาสลากตัวอื่น ที่เขามาใช้ทำปลาร้าก็
แล้วก็ปลาปลาสลัดแล้วก็ปลาซิว
อ่า แล้วก็มีปลาซิว แล้วก็มีกุ้งเต้นนะครับผม คือ
ได้เยอะมาก
ได้เยอะมากนะครับผม อืม พี่ปลื้มใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการได้ทั้งถุงนี้มานะครับผม
ไปเลี้ยงกันครับ
อ่า เราจะเอาไปลองเลี้ยงกันนะครับ
มันจะอยู่ในฉากเรา ถ้าสมมติมันยังไม่ตาย
อ่า มันจะได้อยู่ในฉากเรานะครับผม ฉากที่เราจะมานั่งทำคลิปด้วยกันนะครับ อ่า
พวก review ลอก review นั่งในห้อง
ประมาณนั้นนะครับผม โอเค